งาน afair อร่อยเกรดเอมาบุกฟิวเจอร์พาร์ครังสิตแล้วตั้งแต่วันที่ เก้า ถึงวันที่ สิบเก้า ตุลา งานจัดบริเวณฟิวเจอร์พาร์ครังสิตชั้น บี นะ งานนี้รวมของกินกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ ร้าน วันนี้พี่จิตรมัดรวมไว้ สิบห้า ร้านเด็ดๆ ทั้งนั้น ร้านแรกเลยเป็นร้านลูกชิ้นปั้นสดปั้นกันสดๆ
เอา
ใหม่ๆ หน้างานเลยนะ น้ำจิ้มมีให้เลือก สอง แบบ แล้วก็ต่อกันด้วยร้านเอกอร่อยเครื่องแกงใต้ขนเครื่องแกงน้ำพริกต่างๆ แล้วก็เมนูกับข้าวมาเสิร์ฟพี่น้องชาวรังสิตไว้เพียบไม่ว่าจะเป็นแกงไตปลาแกงส้มแกงคั่วหมู หรือว่าหมูผัดสตอ ตัวน้ำพริกของเขาก็สามารถชิมได้นะน้ำพริกที่พี่จิตรชอบคือน้ำพริกมะขามกับข้าวของเขาเนี่ยกินทีไรคือติดใจตลอดเลย ตัวหมี่กะทิก็ทีเด็ดเลยนะ ตัวซอสของเขามีความนัวๆคือเส้นก็ทำมาดี แล้วก็ต่อกันด้วยชิฟฟ่อนไส้แตกบ้านคุณแม่นะร้านเนี้ยใครที่ชอบกินชิฟฟ่อนต้องมาลองกินเลยนะเขามีให้เลือกหลากหลายไส้ไม่ว่าจะเป็นมะพร้าวอ่อนมะพร้าวอ่อนใบเตยลูกชิดชาไทยฝอยทองคัสตาร์ดข้าวโพดนะราคาชิ้นละ สามสิบห้า บาท สี่ ชิ้น หนึ่งร้อยยี่สิบ บาท ตัวชิฟฟ่อนของเขาคือนุ่มละลายในปากเลยนะ แล้วไส้ของเขาแต่ละรสชาติคือมีส่วนผสมของมะพร้าวแล้วก็หวานน้อย
ร้านเปิดตั้งแต่ สิบโมงครึ่งถึงสามทุ่มครึ่งเลยนะ แล้วก็ต่อกันด้วยร้านนี้เลยร้านเต้าหู้ทอดเต้าหู้ทอดให้เลือกสามแบบเลยอะตัวสีดำๆอร่อยนะทุกคนเขาทอดไม่ดีข้างในมีความเป็นคัสตาร์ดแม่จูนเขาก็มานะคิวยังไม่แน่นใครอยากกินรีบไปจัดเลยยังมีอีกหลากหลายร้านแล้วก็ต่อกันด้วยร้านนี้เลยร้านปูคุกมีร้านเนี้ยพี่จิตรเห็นเป็นกระแสมาพักนึงแล้วนะอร่อยดีให้ปูแบบเน้นๆเลยเกี๊ยวปูก็มีก็มีร้านเค้กไก่หยองของพัทที่เดรี่ด้วยนะร้านนี้เขาไปเรียนสูตรมาจากจีนเลยร้านเนี้ยพี่จิตรซ้ำรอบที่สองแล้วนะหนึ่งกล่องหกชิ้นสองร้อยหกสิบเก้าบาทอร่อยดีตัวไก่หยองก็อร่อยด้านในคืออย่างนุ่มครัวพี่เอเขาก็ขนกับข้าวมาขายด้วยนะแล้วยังมีอีกหลากหลายร้านเลยแล้วก็ต่อกันด้วยแม่ทองปอนเขาขายน้ำพริกปูไข่กับหลนปูม้านะคือตักคำไหนก็เจอเนื้อปูดูดีให้ปูแบบเน้นๆเลยเจอร้านไส้กรอกอังเคิลบอสอีกแล้วรอบนี้อยากกินชีสก็เลยจัดเป็นสี่ชีสมาทุกคนคือชีสทะลักทะลักแบบนี้เลยราคาชิ้นละเก้าสิบบาทเจอร้านเบเกอร์วิทเพชชี่นะเขาทำเมนูใหม่ออกมาโอซาก้าครีมพับพี่จิตรจัดมาสองรสชาติเลยทุกคนเป็นมัทฉะเกรดพรีเมียมนะแล้วก็เป็นวานิลาข้าวของเขามันกรอบมากทุกคนแล้วตัวไส้ด้านในคือทำมาได้ดีหวานน้อยแล้วชีสโอปังอันจิ๋วก็อร่อยแต่ละร้านที่พี่จิตรคัดมาอร่อยทั้งนั้นเลยนะร้านจีบแซบอันนี้ก็อร่อยร้านชาร้านนี้อีกแล้วพี่จิตรขอซ้ำนะบอกเลยว่าอร่อยมากเขามีให้เลือกถึงสี่แบบเอ้าร้านปังเวอร์เขาก็มาพี่จิตรก็เลยจัดเค้กไก่หยองของปังเวอร์มากินอีกเพราะส่วนตัวเป็นคนชอบกินของปังเวอร์อยู่แล้วไส้กรอกแม่ไก่เนี่ยทุกคนใครที่ชอบกินไส้กรอกเปรี้ยวๆพี่จิตรแนะนำไปจัดเลยนะคือเปรี้ยวถูกใจมากร้านราชาปลาหมึกเขาก็มานะแล้วก็ต่อกันด้วยร้านกล้องน้ำตาลสดบ้านแพ้วนะกินแล้วชื่นใจหวานพอดี
ทอด หม้อ ร้าน นี่ เจอ ก็ ครีม อะไร
มีร้านโมจิผลไม้สดด้วยนะใครไปเดินฟิวเจอร์พาร์ครังสิตต้องแวะไปเลยนะทุกคนชั้น บี ฟิวเจอร์พาร์ครังสิตจัดตั้งแต่วันที่เก้าถึงวันที่สิบเก้าตุลา